เสียงอยู่ห้องเนี้ย
ใช่เหรอไหนอะ
เออ
อยากรู้เราต้องเอา อุปกรณ์มาเพิ่ม เอามาแค่ไฟฉาย
แค่ปิดประตูด้วย
มันคงออกมาไอ้เหี้ย กลัวอะไรไอ้เหี้ยเกมนี้ไม่มี
ห้องนี้มีอะไรบ้างมีมือถือ
jump scare
เออเราสามารถเก็บของมีค่าไว้ได้ด้วยนะเอาของมีค่ากลับไปเราได้ตังค์ด้วย
ใช่เหรอ เฮ้ย
เออ
เจ๋งว่ะ
ไอ้เอ้ยจากมาล่าผีกลายเป็นมาขโมยของบ้านผี ดูน้ำดูอะไรน้ำสกปรกไหมอะไรไหม เก็บของมีค่าไปด้วยเช่นแบบ take a phone
คืออะไรอะ ฮะ
ว่าบอก take a phone เก็บโทรศัพท์ไงพี่
ฟอร์มเอ้ยภูมาดูที่ตรงนี้มันคืออะไรวะ
พี่อยู่ไหน
เนี่ย มันเป็น เนี่ยมาดู
Form give a question อีก1 นาทีเรามันจะให้เรากลับละ ไม่มีความกลัวไม่มีอะไรขึ้นเลย
นั่นน่ะมาแล้วพูดถึงด้านล่างอะเห็นปะขึ้นแล้วขีดนึง
เราอยู่ที่รถเลยพี่
อันนั้นเราก็เข้าไปดิรออะไร
เนี่ย EMF ตกใจหมดไม่ใช่ EMF ดิ มีที่ที่เราไม่ได้สำรวจอ่ะพี่ปิดเครื่องเฮียนั่นนี่รำคาญ
เฮ้ยเสียง ไฟดับ
ไฟดับไฟดับไฟดับ
แต่ว่ามันมีเสียงเปิดประตูด้วยนะ
เฮ้ยของร่วง
ใช่เหรอ ปิดประตู
อ้าว
อะไร
อ่านไฟไม่เห็นได้ส้นตีนอะไรเลย
ปั่นไม่ได้เหรอเนี่ยมันบอกอะไรอะ
เออนี่ไงลงรถจริงด้วย กุญแจ
เออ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 
กุญแจ หากุญแจ
ผีหลอกวิญญาณหลอนผีหลอก
โอเค
อ๋อ
วิญญาณหลอน
เอาพี่เปิดได้ไง
มัน ก็มันแค่เราดึงเองเราดึงเหมือนประตูอะ
ไอ้เหี้ยผมก็หากุญแจ คุย หมวกร่วงอ่ะ
มองห้องไหน
เฮ้ย
ใส่ดิหยิบมาใส่เลย
ห้องน้ำห้องน้ำห้องน้ำผมว่าห้องน้ำมีว่ะ
หยิบมาใส่
แจ็คสันหวังอายูเฮีย
นี่เอาคุยกับมัน ภูพี่ว่าห้องนี้ว่ะ
ผมก็ว่าห้องเนี้ย
เพราะว่าเสียงประตูมันเปิดอะ
พี่เข้าไปอยู่คนเดียวไปปิดไฟด้วยไป
ไม่ไม่ไม่น้องอะเข้าไปเดี๋ยวพี่โยนลำโพงไว้ให้
โอ้ยอ่ะ
เฮ้ยประตูปิดเองประตูมันเลื่อนประตูมันเลื่อนเมื่อกี้
เราไม่ได้มาเพื่อ
เฮ้ย
ประตูเลือด
ประตูเลื่อนเห็นปะ
พี่ดอกวิญญาณหลอน
ห้องนี้แหละห้องนี้แหละ
เอาปูคุย
มันบอกว่าทำให้ไอ้ผีมันฮัน
ทำให้ เนี่ยก็
อันดับแรกลดเสียงก่อนเลย
เฮ้ยภูปิดไฟเหรอ
เปล่าไม่ได้ปิด
คุยกับมันดิ Are you here
Are you here?
กับตัวบีอ่ะแล้วคุยกับมันอ่ะ
แจ็คสันหวัง
ทำไมไม่ต้อง เฮ้ยกราฟเด้งกราฟเด้ง กราฟเด้งห้องเนี้ยหรือเปล่า
แจ็คสันหวัง Are you here?
เฮ้ยห้องเอ้ยเรามีควันด้วยเราเอ้ยควัน
ห้องนี้หนาวเนี่ย
เรามี
EMF reader เนี่ยเจอแล้ว
เรามีไอเยอะ
capture photo of the ghost ถ่ายรูปผี member your team escape from the ghost during a hunt ทำให้ผีมัน โกรธ อันนี้เราเจออะไรบ้าง
อ๋อตกใจหมด ไม่เมื่อกี้ไฟมันกระชากนะ
เมื่อกี้มีอะไรบ้างที่เราทายไป Freezing ถ้า Spirit Box มันตอบหรือว่า Ghost พี่ไปเอาหนังสือไปเอาสมุดมา
ไปไปไป
เดี๋ยวเอาของไปไว้ด้วย ไปเอาสมุดมาถ้ามันเขียนหนังสือปุ๊บเราตอบได้เลยคำถามเราชนะเลยเกม
โอเค
easy
แล้วไหนสมุด
นี่มันไม่เห็นโกรธเลย
ไปไปเปิดกล้องก่อนพี่วางกล้องไว้ละ
เนี่ยทำไมมันเป็นไง อ๋อเนี่ยวางกล้องไว้แล้ว ปิดไฟพี่ไปปิดไฟห้องน้ำดิไป พี่อยากเข้าไป โอเคโอเค ไหนมี ghost orb ปะ
เราต้องปิดไฟอ่ะไปไปด้วยกันดีกว่า มาเด้อภูไปด้วยกันไปด้วยกัน
ปิดแล้วเนี่ย
ไม่ไม่ไม่ไอ้นั้นเราต้องปิดไฟห้องน้ำเราต้องไปด้วยกันมามามา
เอาให้หมดอ่ะไม่เหลือ
อืม
พริกน้ำปลาเดี๋ยวช่วยกันยกกับพี่โอ๊คสองคน เดี๋ยวยกเขาเลยดูแม่งมีการโยนหมวกมาห้องนี้ด้วยนะไอสัตว์ fuck you
อืมอืมอืม
พี่
ได้ยินเสียงใช่ไหม
Read me read me อ่ะโยนให้ Can you read a book? เอ้ย เฮ้ยมันมีอะไรบ้างนะมันโยนของใช่ไหม
ใช่
รีดนี่มันอ่านไม่ใช่เหรอวะ
มันโยนของ อ้าว read อ้าวต้อง write เหรอโอเค
ไร
Can you write fucking ghost ghost <laughs>
ดาบีได้ก็ดีอ่ะเอ้ยเดี๋ยวพี่ไปเอาแล้วก่อนเครื่องสแกนรอยนิ้วมือก่อน ใช่เหรอมีเหรอ เอ อว่ะมี
ghost orb พี่เข้ามาหาผมก่อนเร็ว
ghost orb ใช่ใช่ใช่พี่เห็นแล้วมี ghost orb
เข้ามาหาผม
เข้าไปยังไงอะเอาเราแป๊บ
ตอนนี้ถ้าผมพอผมไปผมโดนแน่เลยเฮียมันล่าอยู่ไอ้ถ้ามี ghost orb ก็คือ ghost orb what Ghost Orb แน่เหรอ
ใช่ใช่มีเมื่อกี้ ทิ้งเลยไปไปเปิดไฟกันดีกว่า
ไม่ออกจากบ้านเลยผมรู้ละคำตอบ
ออกเลยเหรอ่ะ อย่าปิดประตูได้ไอ้เหี้ย
มีอะไรบ้างเมื่อกี้ Ghost Orb EMF level 5 ตัดทิ้งไปเลยไม่ใช่
กดออฟ EMF เลย โอเคมีกดออฟมี freezing เออเวลา
ทายได้ Yurei Hantu What the fuck ไอตู่ Revenant เกือบตายทั้งคู่อ่ะพี่ผมว่า
ไอ้เชี่ย
เกือบโดนล่าแล้วเมื่อกี้ ไม่หนุกเลย ไอ้เหี้ยผี Banshee สัตว์แล้วแบบแล้วทายแต่ละอย่างแม่งทายคนละทาง
ออกเกม